Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูก็จะมาถ่าย Night Routine นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะมีอะไรนะคะ ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ หนูก็จะต้องเอาหน้าม้าเนี่ยเก็บขึ้นก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ผมเปียกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันดีกว่าค่ะ ล้างหน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ หนูก็จะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างต่อไปที่เราจะทำเราก็จะต้องมาทาพวกสกินแคร์ทั้งหมดทั้งหลายแหละนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่เราไปหาหมอที่พรเกษมนะคะ แล้วเขาก็ให้ยาเรามาทา อันนี้ก็คือเป็น จริงๆก็คือมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่า ก็คือคุณหมอบอกให้หยุดใช้ตัวก่อนๆไปแล้วก็เลยเหลืออยู่แค่3ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไป นั่งอ่านหนังสือทบทวนเพื่อเตรียมสอบต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะพักผ่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างต่อไปที่เราจะทำนะคะ เราก็จะมาอ่านหนังสือกันค่ะ เล่มนี้ที่หนูจะอ่านนะคะ เป็นชื่อเรื่องว่า Into the Magic Shop นะคะ เล่มนี้นะคะเป็นเล่มเป็นหนังสือแรงบันดาลใจของวง BTS เลยนะคะ หนูก็เลยลองซื้อมาอ่านดูค่ะ แล้วก็มันก็ดีจริงๆนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อเล่มนี้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็คงอาจจะรู้ด้วยนะคะว่าหนูเป็นอาร์มี่ค่ะ ชอบวง BTS แล้วนะคะ ใครเป็นอาร์มี่ก็แสดงตัวมาด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะหนูก็ย้ายมันเปลี่ยนนั่งเป็นอ่านบนเตียงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสบายกว่าเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวหนูจะเริ่มอ่านต่อเลยละกันค่ะ
อ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อ่านได้ประมาณ 6-7 หน้าก็ พอแล้วนะคะต่อไปสิ่งที่หนูจะทำต่อไปนะคะ ก็คือเราจะมานั่งเล่น iPad สักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็คือ Night Routine ของหนูนี่เองนะคะเพื่อนๆก็เป็นยังไงนะคะ จะเหมือนหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย